เมื่อเราเป็นพุทธศาสนิกชน เราจะต้องรู้ถึงความเป็นไปหลายอย่าง หลายประการ เห็นมีปัญหาผู้ถามธรรมว่า มันเขาชอบถามซอกแซก มันถามว่า พระอรหันต์นั่นเมื่อเวลาที่ท่าน ดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพาน ศพของท่าน มีกลิ่นไหมอย่างนี้เป็นต้น มันถามก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะ สมควรจะรู้เหมือนกันนะ เพราะว่า ไม่เคยใครได้พบได้ เห็นมา จึงทำให้สงสัย เป็นปัญหาอยากถาม มีคำอธิบายอยู่ <coughs> คือว่าผู้ที่เป็นพระอรหันต์นั่น หรือตั้งแต่เป็นพระโสดาปัตติผลสักขัตถคามิผลอนาคามิผลและก็ตาม มีบุญที่ว่า เป็นลำดับขึ้นไป กิเลสของพระอรหันต์เป็นผู้หมด ตลอดถึงเครื่องเศร้าหมองในจิตใจเขาไม่มี หมายว่าหมดกิเลสสิ้นเชิง โดยสัตว์ทั้งสังโยชน์แล้ว ในการที่ ท่านจะไม่เน่าไม่เปื่อย เป็นได้อยู่ หรือไม่มีกลิ่น เหม็นตามธรรมดา ซากศพทุกชนิดย่อมมีกลิ่นเหม็นมาก คือมีว่า ท่านเป็นผู้มีอภิญญา หรือไม่มีก็ตาม ถ้าไม่มี ถ้าท่านก่อนจะดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน ท่านอธิษฐานจิตไว้ ว่าขอให้ซาก นี้ซากศพของท่านนั้นอย่าให้เน่าให้เปื่อย อย่าให้มีกลิ่น เพราะตามธรรมชาติ เมื่อสิ่งใดก็ตามมีการเปลี่ยนแปลงไปมีการเน่าการเปื่อยมันก็ต้องมีกลิ่น แต่ที่ไม่มี โดยอำนาจ อภินิหาร ทำให้ไม่มีนะและ บางศพ ยังมีกลิ่นหอมด้วย นี่เป็นได้อย่างหนึ่งด้วยผู้ที่นิพพานเข้าสู่นิพพานนั้นอธิษฐานไว้ หรืออธิษฐานให้นั่ง ดับขันธ์เข้านิพพาน หรืออธิษฐานยืนอยู่ให้ยืนเข้านิพพาน หรืออธิษฐานนิพพานในอากาศ เวลาจะ นิพพานนั้น ออกเข้าไปบนอากาศ แล้วก็อธิษฐานแล้วก็ออกกันไป ร่างกาย <coughs> แหลกละเอียดหมด แยกไม่ออก ถ้าไม่มีไม่รวมกันไม่ได้ มันก็มี ที่เป็นด้วย เทวดา ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ คือว่า รู้ว่าผู้นี้ เป็นพระอรหันต์ นิพพานไป แต่ก็ใช่ว่าจะรู้ละเอียดก็ยังเทวดาก็ยังมี กิเลสเหมือนกัน ยอมยังมีความแคลงใจสงสัย เขาอธิษฐานจิต ว่า พระผู้นี้ที่ดับขันธ์นี้เป็นพระอรหันต์จริงหรือ ถ้าเป็นพระอรหันต์จริงขอให้พระยาได้ปรากฏมีกลิ่นเหม็นหรือร่างกายเน่าเปื่อย ให้คงรูปเหมือนเดิม หรือให้มีกลิ่นหอม เทวดาก็อธิษฐานได้ นอกจากเทวดาอธิษฐานแล้ว มนุษย์เรานี้ ผู้เป็นสัตบุรุษคือเป็นผู้ที่รักษาศีลมั่นคง เป็นผู้ที่ทำปฏิบัติธรรมมีสมาธิหรือเจริญวิปัสสนาแล้ว ก็สามารถอธิษฐาน ให้เป็นอย่างนั้นได้เหมือนกัน แล้วมันเรื่องเหล่านี้หนึ่ง สิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปได้ เท่าที่สังเกตมานั่น เรื่องงานศพนั้นมัน ชินเคยมามากทั้งเป็นผู้ที่ ทำตัวเป็นสัปเหร่อ ทำโลงให้นำศพเข้าโลงลำไปเผาไปอะไรเคยทำไม่ทุกอย่าง เคยพบที่ว่า แทบอาเจียนออกมาก็มีที่ไม่กลิ่นเหม็นโดยมาก ศพของผู้คนชนิดนั้น เป็นผู้ที่ ไม่มีศีลมีอะไรเลย ทำบาปกันยังค่ำ หรือพวกที่ทำการประมง อยู่เป็นประจำอย่างนี้ แล้วก็ศพของพวกนี้นะโดยมากมักเป็นศพที่อ้วนท้วนสมบูรณ์เพราะกินดีอยู่ดี เวลาตายพอตายเพียงวันเดียวเท่านั้นไปอาบน้ำศพตอนเย็น จะนำศพเข้าโลงวันนี้ น้ำเหลืองก็เริ่มไหลออกมาทางจมูกทางปากแล้ว มีกลิ่นเหม็นแล้วตุ่ๆ พอใส่ในโลงสักวันหนึ่ง หรือ2 วัน ที่มันจะขึ้นเต็มที่ของมันก็3 วัน ตอนนี้ บางทีเบ่งเอาโลงแตกก็มี น้ำเน่าที่ไหลออกมาเครื่องในโลงนั้นโลงยาไม่ดีก็รั่วออก ต้องเจาะท่อ ระบายลงไปในดิน อย่างนี้ก็มี เคยพบมา แต่บางคนนี่ เปิดฝาโลงออก เราไปยืนอยู่ปากโลงมองดูจากขอบที่มันเน่า ที่มีหนอนมี น้ำเหลืองน้ำเน่าไหลออกทางปาก แต่ก็ไม่มีกลิ่น มีกลิ่นเพียงขาวๆนี่ก็เป็นผู้มีบุญ สร้างบุญกุศลไว้มาก อันนี้พูดถึงว่าคนทำบาป ถึงแม้มันไม่ตายมันก็เหม็นอยู่แล้ว เหม็นด้วยความรังเกียจของมนุษย์ทั้งหลาย แล้วคนที่มีบุญมันก็หอมอยู่แล้วไปที่ไหน ก็ได้ยินแต่เสียงคนยกย่องสรรเสริญ ในความดีทั้งสิ้น ในความเลื่อมใสศรัทธาเคารพทั้งสิ้น อยากจะนำ ปัจจัยสี่มาถวายมาบูชามาให้ ความเลื่อมใสศรัทธาเกิดขึ้น อยากพบอยากเห็นอยากได้ฟังอยากได้ทำบุญ ถ้าคนชั่ว มันก็ คนทำบาปมันเราอยากจะหลีกให้มันห่างออกไปไม่อยากเข้าใกล้ นี่เป็นอย่างนี้มันเหม็นอยู่แล้ว ไอ้ความจริงทุกๆคนมันก็เห็นอยู่นั่นแหละว่าเป็นอย่างนั้นจริง แต่อำนาจของกิเลสมันสูงกว่า คนอื่นทำได้เราก็ทำได้มันว่าอย่างนั้น นรกมีจริงหรือ ถ้ามีจริงก็เห็นนะไม่เห็นนี่ ถ้ามีมันก็ต้องเห็นเนี่ยนรกสวรรค์เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น คนอย่างนี้ที่มีคำพูดเช่นนี้ เราอย่าเข้าใกล้ได้เป็นดีจัดจึงจะพวก เป็นพวกคนพาล ไม่ใช่คนธรรมดา คนพาล พาลอย่างภาษาไทยด้วยพาลอย่างภาษาธรรมะเลย ภาษาธรรมะคนพาลนะแปลว่าผู้อ่อนแอ แต่ภาษาไทยแปลว่าผู้เกเร ผู้ทำความชั่ว ผู้เบียดเบียนผู้อื่น ภาษาธรรมะไม่ได้หมายถึงเบียดเบียนผู้อื่นหมายถึงเป็นผู้อ่อนแอ ไม่เอาเรื่อง แกทำอะไรก็ทำไม่จริงเชื่ออะไรเขาง่ายทั้งสิ้น ผ่านในภาษาธรรมะ เราให้ตั้งอยู่ที่จิตของเราว่าที่เรา มา นั่งมาฝึกมาใช้ความอดทนใช้สัจจะ เพื่อ ฝึกฝนตน เราไม่ได้ทำบาปอะไรเลย ทำบุญตลอดเวลา บุญที่เราทำอยู่ตลอดเวลา ก็คือการรักษาศีลให้สมบูรณ์ นั่นเป็นบุญประจำศีลมันกำจัดกิเลสหยาบของเรา ที่อยู่ภายนอกได้สิ้นเชิง ถ้าเรารักษาดี รักษากายดีรักษาวาจาดีศีลก็สะอาด เมื่อศีลสะอาด ก็เป็นการง่ายดายของการที่จิตของเรา เวลานั่งสมาธิ นั่งกรรมฐาน ก็สามารถที่จะตั้ง ได้รวดเร็ว วันไหนถ้าเรามีอารมณ์ร้ายเกิดขึ้น เช่นไปโกรธเคืองกับผู้หนึ่งผู้ใด หรือไปเกลียดไปชังอิจฉาผู้หนึ่งผู้ใด หรือไปรักไปใคร่ไปชอบกับผู้หนึ่งผู้ใด หรือสิ่งของถึงใดก็ตาม จิต ผูกอยู่ในความโกรธ ผูกอยู่ในความรักความใคร่ ราคะ ถ้าจิตไปยุ่งอยู่อย่างนั้น ในการที่จะนั่งให้จิตมันตั้งได้เร็ว เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ เพราะกิเลสมารมันมาขวาง มันเกิดขึ้นที่จิตที่เราพูด ไม่ดีที่เราทำไม่ดี หรือบางคนที่ทำความผิดความชั่วในที่ลับ ไม่คิดมีใครเห็น ตัวเองทำเองเห็นเองเท่านั้น แล้วก็เวลานั่ง มันเอาเรื่องของความชั่วนั่นแหละ ขึ้นมาที่จิตมันนึกขึ้นมาได้ มันนึกถึงการกระทำได้ บางที จิตมันไม่ได้นึก แต่พอนั่งจิตพอเริ่มเป็นสมาธิเป็นเอกคตา ไอ้รูปนิมิตที่กระทำไว้นั่นน่ะมันก็มาขึ้นให้เห็น มันขึ้นมา ทีนี้ก็ต้องวิปัสสนาโดยการละ แล้วถ้าผูกไว้ลึกผูกไว้มาก การละนี้ก็ละยากเลย ต้องเพียรละติดต่อกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง มันจึงจะดับลงได้ บางทีถึงเป็นวันถึงจะดับลงได้ แล้วก็ ในการที่เป็นเช่นนั้น จิตเรามีความสุขหรือเปล่า มีแต่ความรุ่มร้อน กลายเป็นโทสะ กลายเป็นความโกรธและเป็นไฟความรักนั้นเป็นไฟขึ้นมา แล้วเมื่อเราพบกันแล้วเรารู้แล้วว่าอ๋อมันเป็นโทษมันเป็นทุกข์ แล้ว ทำไมถึงเรา ไม่งดเว้นเสียล่ะ ไม่เป็นผู้อดกลั้นล่ะ เห็นโทษมันแล้วว่ามันไม่ดีมันชั่ว ถ้าเราจะไปฝืนทำมันทำไมล่ะ เพราะการที่เราอดไม่โกรธผู้อื่น หรืออดที่ไม่เกลียดไม่ชังไม่อิจฉาผู้อื่น หรือไม่รักไม่ใคร่ในสิ่งใดๆไม่มีความกำหนัดใน เพศต่างๆเหล่านี้ มันเดือดร้อนอะไรล่ะ ที่จิตเป็นเช่นนั้น จิตไม่เดือดร้อนอะไร ตลอดร่างกายของเราก็ไม่เดือดร้อน แต่ว่าร่างกายจะเกิดเป็น หนองพุ พองขึ้นมาเป็นแผลเพราะเราโกรธเขา เพราะเราไม่โกรธเขา หรือเพราะเราไม่รักเขา มันก็เปล่าทั้งสิ้น มันก็เป็นปกติแต่ว่าถ้าเราโกรธ ถ้าเรารักเราชอบกันเองนะ ไอ้ตามร่างกายมันไม่เป็นหนอง ปากก็ไม่เป็นหนองเป็นแผลแต่ใจมันเป็นหนองที่มันร้อนระอุ นั่น ในความทุกข์ทั้งหมด ความทุกข์กาย ทุกข์เท่าไร มันก็ยังพอสู้ได้ แต่ถ้าทุกข์ใจทุกข์ขนาดหนักแล้ว คนที่ทุกข์ใจขนาดหนักไม่มีประตู ที่จะเปิดออกได้ จึงตัดสินใจ ฆ่าตัวเองตายเพราะอะไร นั่นแหละ ไฟมันไหม้หมดทั้งโลกแล้วนั่นตอนนั้น คิดผิดคิดถูกไม่มีแล้วคิดไม่ถูกแล้วคิดไม่ได้แล้ว วิปลาสแล้วเนี่ยเป็นอย่างนั้น อันนี้เมื่อในการที่เราจะละกิเลสได้ง่ายก็เพราะเราเห็นโทษมันนั่นแหละ เราเห็นโทษมันว่าไม่ดี เมื่อมันสิ่งไหนที่ไม่ดีเราไปทำทำไม นั่นคำสอนพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ว่าเอาเชือกมามัดไว้ เอาอะไรมาอุดปากไว้ ไม่ให้มันพูดชั่ว หรือเอาเชือกมามัดมือมัดเท้าเหลือไม่ให้มันทำชั่ว ไม่ได้ว่าอย่างนั้น พระเจ้าก็สอนว่าจงชนะความดีไม่ดีของเขา ด้วยความดีของเรา จงชนะความโกรธ ด้วยความไม่โกรธ ในคำสอน จงชนะ ตัณหาราคะด้วยความ เบื่อหน่าย ให้ด้วยความเบื่อหน่ายนี่คือมองเห็นถึงความเป็นจริงนั่นเอง ว่าร่างทุกคนจะสวยจะงามสักพุนใดก็ตาม มันเน่าเหม็นทั้งสิ้น ถึงแม้ยังไม่ทันตายนี่ก็เน่าเหม็นอยู่แล้ว มนุษย์เหม็นกว่าสัตว์เดรัจฉานอีก สัตว์เดรัจฉานที่มันไม่อาบน้ำเลย ไอ้แมวไอ้หมานี่กลิ่นก็ไม่เหม็นตุเหมือนมนุษย์หรอก มนุษย์เนี่ยเหม็นมาก ทั้งอาบน้ำแล้ว บางคนนี่จนถึงเอาน้ำอบน้ำหอมมาพรม แต่พอยกแขนขึ้นผ่านรักแร้เหม็นตุๆแล้ว เหม็นน่ารังเกียจแล้ว เพราะมนุษย์มันกินทุกอย่างนั่นเอง จึงสกปรกมาก ไอ้ผิวพรรณหน้าตาดูว่าขาวดูว่าสะอาดยิ่ง เอาสีมาแต้มทั้งคิ้วทั้งปากก็เลยยิ่งสวยยิ่งงามใหญ่ ที่แก่เฒ่าก็ดึงดึงให้มันตึงเข้าก็ดูเป็นเฉากันอีกงามมากนะ เนี่ย ก็เน่าเหม็นทั้งไป รู้แล้วเรา เรื่องอะไรอย่าไปนับ ไปรักใคร่ ต่อซากศพที่ยังเดินได้ล่ะ ในการที่จะคิดเบื่อหน่าย แต่คิดเบื่อหน่ายสำเร็จนั้นไม่มี มีแต่ว่าทำวิปัสสนาแก่กล้าสำเร็จได้ ละรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และอารมณ์ที่จิตนั่นแหละ อารมณ์ที่มันรักไม่ใคร่ ละอยู่ตลอดเวลา เพียรอยู่ตลอดเวลาเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ละเมื่อนั้น มันอยู่ไม่ยอมดับง่ายกับบังสุกุลลงไป ที่หลวงพ่อปฏิบัติมาก็เป็นอย่างนี้ ที่ชนะมันได้ก็เพราะอันนี้ เมื่อชนะมันได้แล้ว ขอบอกตรงๆว่า ใครก็ตามเข้ามากิจธุระที่หลวงพ่อ เกิดธุระอะไรก็ตาม ธุระเสร็จแล้ว ใจนั้นไม่อยากให้เขานั่งอยู่เลยปล่อยเขากลับไปเถอะเสร็จธุระแล้ว เพราะไม่มีเรื่องที่เรื่องจะพูดอะไรอีก ไม่ต้องการให้เขาอยู่ช้าๆอะไรจนไปไม่ใช่ ไม่ต้องการ แต่เมื่อก่อนนั้นต้องการ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ต้องการ เพราะมันมีความเบื่อนั่นเอง การอยู่ผู้เดียวโดดเดี่ยวสันโดษ มันสบายไม่มีเรื่องอะไร ไม่มีอะไรนั่งเฉยๆไม่ต้องพูดกับใคร หลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้ ไม่นึกไปคิดถึงเรื่องอะไร จิตก็ไม่มีเรื่อง จิตก็ไม่รุ่มร้อนไม่วุ่นวาย ไม่เห็นมันไปไหนพอเรามาคิดเรื่องอะไรนั่งเฉยๆมันก็สงบ นั่นความสุข อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าความสุขใดๆในโลกนั้น จะเท่ากับความสงบนั่นไม่มี เนี่ยเราจดจำไว้ การจดจำธรรมะการฟังธรรมะ นั้น นำไปใช้ทำตาม ปฏิบัติตาม ไม่ใช่ฟังจำเอาไว้สำหรับพูดสำหรับ คุยไม่ใช่เอาไปทำตาม ทำได้นิดหนึ่งจากธรรมที่ได้ฟัง มันก็เกิดประโยชน์แก่เราแล้ว ยิ่งทำได้นิดนิดหนึ่งทุกวันวันละนิดวันละหน่อย มันก็ใหญ่ขึ้นเป็นก้อนเป็นกำขึ้น นี่ นั่นอยู่ที่ความเพียร สะสมเอาแต่ความดีไว้ มันก็ย่อมหมดย่อมสิ้นได้ ถ้ายังเก็บอยู่ยังซ่อนเข้ามาอยู่ยัง ดึงเข้ามาอยู่ยัง ไปโกยเข้ามาอยู่ ก็ไม่มีหมดสิ้น มีแต่สลัดออกไปทิ้งออกไปโกยออกให้หมด คำว่าอาสวะก็คืออยู่ที่จิตดองอยู่ในสันดานคือจิต เครื่องเศร้าหมอง ความโลภความโกรธความหลง หรือราคะโทสะโมหะ นั่นแหละเป็น ฝุ่นเป็นละออง อยู่ที่ ในสันดานคือจิต การที่เราจะเอาตัวนี้ออกได้ก็ต้องเอาศีลออกให้ดีซะก่อน แล้ววิปัสสนา ทำสมาธิเอาอย่างกลางได้ พอวิปัสสนาแก่กล้าจนสูงเป็นอริยมรรคได้ ก็สามารถที่ จะคลายออกมาจากจิตได้หมดนั่นแหละจิตมันคลายของมันเองมันไม่ไหวมันไม่แก่ไหวมันมีปัญญาแล้วเมื่อวิปัสสนาถึงความสูง ที่ถูกต้องจบเพียงเท่านี้